สวัสดีค่ะภูพิพลปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เรามีเมนูแนะนำมาฝากค่ะ นั่นก็คือเมนูหลนแหนมใส่น้ำปลาร้าหอมๆแซ่บๆนะคะแหนมที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นแหนมหมูค่ะ เป็นแหนมห่อแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจะใช้เป็นแหนมเนื้อก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแหนมที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อที่เป็นแท่งๆก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีสมุนไพรค่ะ พริกจินดาแดงซอย พริกขี้หนูหอมนะคะ แล้วก็กระชายซอย แล้วก็จะมีใบมะกรูดฉีกเตรียมไว้นะคะ เราก็จะมาเตรียมแหนมกันก่อนนะคะ เราจะใช้สักสองก้อนก็พอค่ะ เราก็จะนำแหนมนะคะ มาแกะออกจากใบตองค่ะแล้วเราก็จะใช้ส้อมนะคะมายีๆค่ะ หลนแหนมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ เราจะไม่ใส่กะทิค่ะ และเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าหอมๆนะคะ อันนี้นี่คุณยายทำให้กินบ่อยๆค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ และเราก็กินกับผักสดเนี่ยคืออร่อยมากเลยค่ะ ต้องเติมข้าวทุกครั้งเลยนะคะ แล้วเราก็มาตั้งน้ำนะคะ สมุนไพรลงไปก่อนค่ะ หอมแดงซอยนะคะ กระชายซอย แล้วก็พริกจินดาแดงพริกขี้หนู พอน้ำเดือดและสมุนไพรส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็เอาแหนมลงไปเลยค่ะพอแหนมสุกดีแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแค่นั้นเองค่ะ เราจะใช้น้ำปลาร้าประมาณสักหนึ่งทัพพีกับอีกนิดนึงค่ะ ปรุงตามชอบนะคะ และถ้าใครชอบที่จะใส่ผงนัวนะคะ ก็ใส่ตามลงไปได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ และเราก็ใส่ใบมะกรูดฉีกตบท้ายนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ กินกับผักสดๆ คืออร่อยเข้ากันมากเลยนะคะ แหนมก็จะรสชาติออกเปรี้ยวนิดๆ กินกับสมุนไพรแล้วก็ลูกโดดแซ่บๆ จัดว่าเป็นเมนูข้าวหมดหม้ออีกเมนูหนึ่งนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนด้วยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอองลำพูนเนอเจ้า